ថ្ងៃនេះក៏ញាតិញោមណាបានមករំធ្វើបុណ្យថ្ងៃថ្ងៃវិនណា ណាของเลี้ยวนะ นะเลี้ยวเวียนยัว โยมุนขแมร ก็ประเพณี ที่สำคัญนะ ประเพณีนี่เท่าที่ ผ่าน พันผ่านพระเอกโม ก็ทำเมียนโนโมยูรอย เมียนมุนพุทธศาสนาที่นางโจลโมตีนนะ แต่รูปแบบ ไปเดิมก็มันเกี่ยวนางโลกโจมีแต่โยมดาวเรียกก็ตัวเธอแต่เฮายัวแต่เฮารัววิญญาณแววิญญาณเอา เราตามกุกขโมยตาม ดกตามปรีนะ ก็ความเชื่อโบราณเป็นเมียนโมมุน ของพุทธศาสนาอันนี้เท่าที่ลือโมนั่นนี่ นะมันบ้านเคยจากพระเนกเต้เพียงแต่บ้าน พันผ่านโมเท่าที่ นักวิชาการที่บ้าน ศึกษานะที่ฐานเวียนโมมุนพุทธศาสนานะความเชื่อตัวนี้ แต่ในเรื่องของพุทธศาสนาโน้เมียนโมยูเลยนะ นะ ไปเดิมนี่สลากพัดเนี่ย ในมุมมองในความหมายของ ทางศาสนาทางโลกทางสองนี่ก็เกี่ยวกับ นะจับสลาก ได้ที่โยมจับรางวัลเจ้าไปจับรางวัลอยู่ อยู่ระบบนะ โลกก็ได้แค่นี้ นะเป็นสมัยไปเดิมนี่เรื่องเมียนกินในมนต์นี่กินในมนต์โลก ดอกอ่องมาพีอ่องบางทีโลกเมียนเจริญนี่ มันสามารถที่จะเติมบานต่างออกนะ ก็เลยต้องจับสลากทางอ่องนาทางบานเติมบานเติมอันนี้มุมมองของทางศาสนาที่บันศึกษาหมู่แม้แต่อาตมาน้องมังกรหรือว่าจะสงครามก็เมียนกับการจับนะ จับไป โลกนั้นทางบ้านเติมกินในบนอยู่นะ ช่วง สวดมนต์โรย นะ สวดมนต์โรยก็หนังบ้านเมียนโลกคอย ไอ้ไก่เซียมซีเจ้าให้กัดเชอนะ บ้านไม้เล็กนะก็เราเอากันทาไม้เล็กลูกไม้เล็กนี่บ้านเรากินในบนเจ๊นะโยมอันนี้คือสลากในมุมมองของทางใน ทางศาสนาเท่าที่อาตมาบานเคยโมนะ พัดที่ นะ ถือเอาตามสลากนะ บานสลากบานลำดับนะก็บานเต้าบานเต้ารับ อันนี้มุมมองของ ของทางโลกนะแต่ในทางของประเพณี ของญาติโยมที่นับถือโมปีเดิมก็เวียกันเมียนติดมาความหมายนะนี่ที่โยมเคยย่อย โยมกันหนึ่งเนี่ยเธอกันตูมเธอ นะเต็งโมโหปาหารนะ อุทิศบนกษลโดยวิญญาณบรรพบุรุษนะ ก็เวียเกียร์ต้องครบอย่างอยู่นะความหมายก็คือว่าสำหรับลูกสองก็เกิดติดมารูปแบบนะเรื่องมวยกันเนี้ยแต่แต่รูปแบบยักมาอย่าง สำหรับญาติโยมก็บันแสดงความกตัญญู นะเด้งกุลเมกุลเอากุลวิญญาณบรรพบุรุษ ที่บ้านเธอคุณงามความเจีย นะออยมุนเองก็ อุทิศบุญบนกษัตริย์ตะออย เดี๋ยวมวยเนี่ยนะอุทิศนะแกเฮา นะในหลัก ของพุทธศาสนา ที่แม่เอาหรือว่าบุปการีนี่ เงบเตาเฮยโคยเตาเฮยก็หน้าที่ของคนเจ้าที่เธอบนอุทิศวิโจนหลักตัวนี้ให้ นะแกเฮาพลีกรรมปุพพะเพลตพลีกรรมนะ ปุพพะนะ แต่ถ้าพงบรรพบุรุษอยู่ก็มุนก่อน <coughs> บุพาจารย์อาจารย์มุน นะ อุทิศออยเมเอาบรรพบุรุษตาใหญ่นะ นะ ที่บ้าน โคยเจ้าเฮยกับเจ้าเฮยมันน้อยน้อยพลิกกุ้นอยู่นั่น คุณธรรมตัวนี้แบบแสดงดอกเธอ ที่แฝงเรานั่งประเพณีตัวนี้คือกตัญญูนะ นะผู้รู้คุณอุปการะผู้รู้อุปการะคนที่ไม่เอาวิญญาณบรรพบุรุษตอนเป็นชีวิตบรรเทาทุกข์เด็กจะไปสมัยนาโมเฮย เองเด้งกลับมาเด้งกลับเราเพียงแต่ นะสนองคุณตอบแทนคุณนะ นะคอยวิญญาณบรรพบุรุษโดยการเธอบนอุทิศต่ออย มันทามโหบอาหารมันทา นะเองเมียนกำลัง นะเท่าที่เองเธอบานอยู่นะ หลักๆก็คืองบอาหารนี่ให้อยู่นะ เพราะถ้าทางภาคนี้ก็กีก็ต้องงบบายในเขนีย นะ ก็โดยทางงบบายอยู่นะอันนี้ก็เรื่องที่น่าคือทั้งที่บายหรือการบาย ก็ระบายยากเนี่ยนะ ในมุมมองของโลกมนุษย์เอง แต่ในภาคละเอียดก็ ระบาทิพย์นะคือดังเพลงก็อาหารทิพย์ก็สปอร์ตสบายทิพย์แกนะเรื่องนั้นมันก็สอนอยู่เพียงต้องติดมามิติติดความรู้เวียนเวเลยมนุษย์ตัวติดเลยยากแต่บางอย่างที่แต่ เปรียบเทียบว่าญาติโยมสดับถามพงภาคละเอียดก็ต้องมีอาหารจริงเราบาน อาหารเมียนจรัญยางเกาลิงการอาหารอาหารคือคำพูดปัสสาอาหารอาหารคือความสัมผัสถูกต้องสัมผัสสาอาหาร วิญญาณอาหารอาหารของวิญญาณ วิญญาณเป็นเสด็จกล่าววิญญาณจักขุวิญญาณวิญญาณทางพเนกทางเจกจมอนดานโตกลุนจันทเลิม ตังเฮิมสนธิวิญญาณอนุสนธิวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณ เคยเห็นวิญญาณจรัญญาณนะ นะ ทิพวิญญาณวิญญาณทิพย์ นะวิญญาณขแมรวิญญาณนะวิญญาณ มันเองเมียนจรัญญาณเป็นเมียนเฉพาะโตกลุนมาอย่างที่ภาคละเอียดที่เมียนจรัญเกียนจรัญ มิติก็ต้องอาศัยของอาหารนะวิเมียนทิพาอาหารอาหารทิพย์ นะ นะ ธาตุอาหารไม่แต่เทียดอาหารอาหารทางธาตุเทียดใดเทียดตึกเทียดเพลิงเทียดขยอลนะวิญญาณเทียดนะวิญญาณเทียดนะ นะทิพอาหารโภชนาอาหารภัตตาหาร มังสาหาร นะ จังหวัดพิบูลอำเภอพิบูลมังสาหารเคยจะมีเมียนก็ธรรมะหมดเลย มาสามารถลงปตอเนี่ยได้มาปตอทันสมัยนี้ให้เป็นบ้านความรู้ทำไม เรื่องของอาหารมีเมียนเจริญเจริญอย่างมโนสัญเจตนาอาหารนะ นี่คืออาหารที่ มีเมียนเจริญอย่าง เองเมียนแต่เมียนใบเมียนตึกเมียนโหบอาหารอันนี้เป็นอาหารของมนุษย์โลกมนุษย์เอง ในทางภาคละเอียดนะมีก็เป็นอาหารภาคละเอียดนะ อ้อยบาน อาศัยจันโนบนบานนะ นอกจากกตัญญูไอ้เป็นกตเวทีนะ หรือว่ากตเวทิตา กตเวทีผู้รู้อุปการะคุณที่ นะวิญญาณบรรพบุรุษหรือเมเอาตายายบานเธอตุกนะอันนี้ก็เรื่องของผมเองอย่างเรากตเวทีหรือว่ากตเวทิตา ความเป็นผู้รู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้วได้ตอบแทน นะนี่เป็นเมียนธรรมะอยู่สองปีอย่างนิมิตตังสาธุรูปนากตัญญูกตเวทิตา นะความกตัญญูกตเวทีหรือว่าความเป็นผู้รู้จากสิ่งที่บรรพบุรุษไม่เอาตายายบานเธอทุกเผยเองก็มาตอบแทนคุณไม่เอาคุณเอาเท่าที่เองเธอบาน การเธอตอบแทนคุณไม่เอาเมนเธอจะว่าไง ยังแก้ไว้อยู่ เองสามารถเธอบานซอกไงเลย เธอบานซอกไงมุนเองหกใบก็ทำไมพเนกตะบาน เอาเดิมไม่เอาตายายเอ้ยหมอหมอ หมอซีบอกเนียเด้อนะโกนเจ้านังหกใบเฮาอยู่ขึ้นอยู่ทางจัดอยู่อันนี้ก็บานเกิดอุทิศ ครบดอง มุนติยมนังหกใบนังพักตึกนะเองสามารถอุทิศอ้อยบาน ครบดองอยู่ครบไง มาเธอบานอย่างแกโอ้ยมันออดเต้มันเคลียนได้อยู่นะเพราะว่าเองขึ้นดาวตลอดมันเพลิดอยู่ เมนมาชนะมาเธออ้อยมาน้องมีกันไตโพสต่อนะ อันนี้วิธีการพัฒนาตัวที่มาระดับนะ การเธอบนเธอกสเลเองเธอโนหอยอยู่ดักบาท ก็เฮาคอยมารับมายั่วสรอยตึกต่ออ้อยเธอบนแต่ละดองที่ยมเธอหน่อย เวีย เวียแสดงดอนจัดเองวิเมียนคุณธรรมตัวนี้วิเมียนเนา ความกตัญญูกตเวทีนี่ ในบางทีเองมันเองได้ไปชมอทอดชมออยเพียงแต่เองเธอตามปกติเวียกันประเพณี ตีไม่เอาตายายเคยนำเธอมาอยู่เหย มันเด้งข้อเด้งเราเต้แต่ไม่เอานำเธอมันก็เธอตัวเจ้าให้อยู่นะ โดยอาศัยความศรัทธาความจื้อ มาเองมีปัญญามีความรู้ มีความแจ้งความเด้งความเข้าใจของเองเจียโยมเสน่ห์ เองนำปรับแต่โอเวียนสาเหตุโมอย่างเจ้าต้องเธออย่างแจ้โยม ไม่เอานำเธอโม นะ ในมุมมองของธรรมะก็ทำมันแยกแยกขยายตัวตีดนะเบียดเบียนระบาข้อระบาเตราระบาเจียระบาเจีย ระบานาตีเองสัมโกรังอุทิศอ้อยเมเอาคลา แต่ยศราเตียนอ้อยจากอ้อยสว่างหนึ่งเสน่ห์ขโมยตาขโมยใหญ่กันหนึ่งบันใบเนี่ยยอดสว่างสราได้ <laughs> อ้อยขึ้นเบอร์เจียเด้อแต่ถ้าคนเจ้าก็ไปโดนสรุนสรุนนะตายใหญ่ ไว้จากเดียสงไงหนอ นะพักตัสรานะไปกับบ้านเธอการบ้านมือคนมือเจ้า កូនចៅលំបាកយ៉ាងណាក៏មិនដេញโยมอะไรแต่สว่างสราโดนะ อันนี้จะขึ้นมือเด้อนี่นะ แต่มาก็เลยทามาแสนก็พยายามจะระบาดเจียแสน วิญญาณบรรพบุรุษนะวิญญาณไม่เอา คอยเกิดบ้านสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจัดเจียโยมแต่เยอะระบาดเจียไม่เอาก็ จัดเจียวิญญาณกับมันเจียเองหนึ่งหนึ่งสโรลเสด็จนะ แล้วตะโกนทำไม่เอาตายใหญ่มันมือมันระมิลตีน นะ อะไรทำพักสว่างโยมนะพลิกโกนพลิกเจ้าเลยนี่ไง วิญญาณตายใหญ่ขโมยตายใหญ่ก็เดียว แต่มาก็พยายามปรับตลอดโยม วิเมียนจรันภพจรันภูมิ บางภพบางภูมิก็เกิดภูมิที่มันเต้นเมียนเส้นลายโยมนะ ปฏิบัติเต้นบานนะมีเมียน มาได้เพิ่นเองก็ทานตัวนามันเจียมันเจ้าไอ้ซีมเจ้าไอ้หกเนี่ยนะ นะเธอยังเจ้าอยู่มันจักมันเจียเราเด้ กรองครูเองก็ได้เนี่ยตัวหน้ามันเจียก็ต้องปรับเนี่ยตัวนี้มันเจียเด้อมาโยจนตูกลูนเด้อมันทา สรามันทากระเซรระวังเจียพยายามมาโยจนโม นังตูกลูน เมนเองลำบากมาอย่างก้นเจ้าปนคนปนนเบนก็อันตรายดี เวียกระทบหมดเลยอยู่นะ เพียงแต่เองขาดระเบียบขาดจัดสำนึก ถ้าปัญหาไปโมปีน้ำมันเด้ง ไม่เอานำยกนำซีมาลูนำนี่มายูถอยก็เลยถ้าเธอตามเมตามเอาหนอนะ ข้อเราบางทีเองก็มันเด้งนะ อันนี้เรื่องของปัญญานะ ประเพณี วัฒนธรรมจารีต วิเมียนมายูถอย วิเมียนต้องข้อวิเมียนต้องเต้า วิเมียนต้องเจียต้องละอ้อ และเองเธอจะนานอย่างเด้งเสน่ห์ต้องมาศึกษา ต้องนอกจากศรัทธามายังมันพอวางเจอแต่ไม่เอาน้ำเธอโมยใจเองเธอตาม เรียกศรัทธาไปกับจี้ให้มาศรัทธาเมียปัญญาโนโยมนะ วิแยกมันใจโอ้เจี้ยแต่ไม่เอาน้ำเธอข้อตีเต้าตี ได้ที่ธรรมาโซนสองไงนี่ไง ก็โดยธรรมาตองมาขยายทั้งที่ธรรมจักรมีกระเมียนโนเฮยแม่น่ะ ครูบาอาจารย์ก็นำโซนโมอย่างแก่ พระไตรปิฎกกับรับทุกอย่างแก่แต่ความรู้ธรรมะยังเมียนต้องแก่ซ้ำแน่เสน่ห์ ธรรมะหมดดอกหมดสลายหมดเรื่อยๆแต่โอ้ปัญหาจะเจริญอย่างธรรมะวิเมียนเจริญประเภท วิเมียนเจริญเรื่อง ยศแต่แยกก็เรื่องหนึ่งนาเรื่องหนึ่งนู่ ที่ธรรมะสดปริมาณโยมตั้งแต่โรยประมวยมงห้ามนัง ดอกนาทีนะวะนะเวียนรอเวียนมันเต้นครบชุดโยมนะขยาย ไงมุนนะไงมุนปฏิบัติชนไงแบเลยมันทางไงแบมันจำเป็นไปโทรมารัวเด้อนะ บางทีธรรมะกับบุกปฏิบัติธรรมมัว เนอะโยมโทรโมมันรับสายเนี่ยนะสภาวะเกิดอยู่สภาวะกังขนอง ระเบิดนะธรรมะตาวุเจียหลัง ธรรมะจึงเธอก็สอบนักธรรมเอกคอยโลกคอยโลกไปนี่ไง นะ หีนะพรหมจริเยนะ คติยัง นะคติยังคติยังว่าอุปปัชตินะ มัชฌิเมนะเทวตัง อุตตเมนะ วิสุทธิติวิสุทธิตินะของตมาขยายกันวิสุทธามีตินะ มนุษย์ นาง บ้านเกิดโจร บ้านเกิดสดายบ้านเกิดกษัตริย์อะไร กษัตริย์โยมเกิดสดายนะ ปรว พรหมจรรย์คือความประพฤติ พรหมจรรย์อย่างอย่างเลวฮีในนะฮีนะเนี่ยเลวสามนะโยม นะ เธอมันเจียกับก็ก็ก็สดายบานนะ นะ นางโจรดอลความเกิดเทวดาเทวัตต่างเทวะต่างเทวัตต่างความเกิดเทวดาบาน ยอดพรหมจรรย์อย่างกนาลมัชฌเมนะอย่างกนาล เกิดเทวดานี่ก็พวกยัง สดายโมเตส อุตตเมนะพรหมจริเยนะวิสุทธิติหรือวิสุทธามิ นางบรินางบริสุทธิ์อย่างวิเศษบานเพราะพรหมจรรย์อย่างกระปัว บทคาถาตัวนี้ให้อยู่ พอตมาสเซรเธอไอ้ก็สอบไปโลกรู้ตมาหมด โมสเซรกันภาษาของ พอเซรกันภาษาของหมดคุยสมาธิต้องมือแต่ระเบิดกันกระนองโยมนะโอ้สภาวะตัวนี้มันมันเคยเกิด บงเกิดไงบุญอยู่นะ เกิดช่วงในเบปฏิบัตินะเคยในสภาวะอุตมาวิก็ตลอดเลยตอนยุคก็เกิด ตมาก็เลยบางอย่างก็อาจจะมันเศร้าบัน แต่ขึ้นดาวโยมลาของกระดานของกระนองตมาเวียนนะ เองต่อเธอสงไงโซสงไงสภาวะเวบ้านสงไงเลย ตมาก็เลยสดน้องอ้อยเดลมันยัวให้อยู่ความรู้เองเนี่ยเลยระบาดจาก เวียเกินเวียระบาดจากเวียรับมันบานเลยแต่มีแต่ระบาดทำไมแต่จีขยายโยมเคยเจ้าไห้ ก็โดยตันทาปัญหาธรรมธรรมจักรนะธรรมะวิกันธรรมกนากนาด้วยนะ วงล้อ ของธรรมะของปัญหาหรือว่าสภาวะที่ส่งปัญหาไว้นะ มันเองมีปัญหาครบคเนียอยู่นะ ปัญหาปัญหาทางโลกปัญหาทางธรรม เมียนครบอย่าง นะ ก็เลยหมด หมดหมดโซดักธรรมจักรซึ่งธรรมจักรใหญ่ดัล นะ ทุกข์ นะทุกข์คือปัญหานะความหมายของทุกข์นะ สมุทัย สาเหตุของปัญหาวิเกิดโมบันอย่างนาความเกิดของตัวปัญหาโน มรรค พลา ที่แก้ปัญหานะนั่นแก้ปัญหาอย่างนา นิโรธ ตัวความดับของปัญหาวินังดับอย่างนาวินังบัดบันอย่างนานี่คือตัวอริยสัจสี่อยู่ อริยสัจสี่เองสามารถที่นางโยโมเชื่อม นังสภาวะธรรมบานยันเจริญตูยันเจริญจาก กระบวนการแก้ปัญหาโดยการประสัจจะต้องบูรวิเกิดอย่างนานะ อันนี้คือเรื่องของสภาวะธรรม นะญาติโยมมันเข้าใจเอ๊ะโลกมหาโสตแปลกแปลกเนี่ยสำหรับโยมนะ แต่ธรรมาวิเกิดระบาดอย่างปุงเกิดระเนโยม เกิดระบาดทำไม เกิดระบาดที่ธรรมาก็มันเคยบัน เด้งโมอย่างเจ็ดไปเดินอาศัยตารีนโมเรื่อยๆปฏิบัติโมเรื่อยๆโสดอย่างเจริญในโยมเคยใช่ไหม ไปเดิมโยมปูเลยตมาลุกมาโสดนะเจริญแล้วการโสการไว้มัน การที่เองโสดเจริญ เธอภาวิตาภาวลีกตา อบรมพัฒนาทำให้มากนะภาวลีกตาเท่าเจริญ โสดเอาวิเจริญมือเวียนเกิดอย่างนั้นวิเมียนพันเลย แต่มากันจ้องเด้งเด็กเนี่ยอยู่นะ พอโสดโตโตโสดโมอย่างเจริญไม่เกิดเบกเลยเสน่ห์ ทำเบกโยมเทอเบกเสน่ห์มนเบกเสน่ห์ไว้เบกหมด พอเบกเคยไว้โสดอย่างนี้มันยัวเทเสน่ห์ คือเต้าชงายมาแต่ ตอนยมโอ้ยตมาบันพักแต่โยมนะสภาวะกังกนงโจรโมเจริญ อันนี้คือการของตมานั่นนี่ นะโยมน้ำเรียกลกมาหาอย่างนั้นเราทำไมเพลงเราวันเงยอย่างเธอการเธอเงียบไว้แม่นะ บางที่หนังเดินมองกราวกับบ้านเดินนะ นี่คือสภาวะกังกนง สภาวะธรรมที่ไปเกิดโมตมะกบานโมโซนญาติโยมบานลือแต่กูเมียนแจเด้อ เมียนอาราเคยบานสดับเมียนโยมในพุ่งสดับไงก็เดิมนั่นนี่ปัญหาธรรมมาจาก ไงมุนก็โซนภูธรรมจักรนะภูเทียดความเมียนความเกิดเนี่ยเกิดโมอย่างนาธรรม นะไงมุนที่ก็โซนเขมธรรมจักรเขมรธรรมจักรนะ ถ้าของเขมรแล้วเกิดอย่างนา นะไงมุนโมเตก็โซนพรหมิหารธรรมจักรนะ นะถ้าถ้าเรื่องแนวของพรหมก็อย่างนา นี่คือโยมธรรมะขยายมือถา ธรรมะมายางนี่ขยายบันเจริญ นะไงเซลตมันขยายมายันโยมบันมือแต่แต่ละเซลเลยไปเกิดอย่างแก้เด้อสภาวะธรรมแต่ละตูแต่ละตู มาโยมบันปฏิบัติหรือตั้งจิตสดับได้ไงเนี่ยโยมก็ต้องบันอานิสงส์ นะเพราะว่ามันเมียนมันหนึ่งบันสดับ นะ รวมโยมเป็นอย่างนี้เนี่ยที่พงโยมวันโมนี่บันสดับระบบทำไม แต่มาก็เคยบันโซนพุ่งมาโซนไงก็เดิมนั่นนี่ สำหรับปัญหาธรรมจักรนะพอญาติโยมบันลือแต่ว่า แม้แต่ธรรมะเวียกับเมียนปัญหาปัญหากับเมียนธรรมะอยู่ในปัญหาเมียนเทอเรนะ พอแก้ปัญหาบ้านไม่ได้เกิดปัญญาสนิเคยจี มันเองเมียนปัญหาครุกนี้แก้ปัญหาบ้านไม่เกิดจากปัญหาระบบมันเจียก็เกิดความรู้ว่าปัญหาไปกันเจตนี่ นะพอเองแก้บ้านไม่เกิดปัญญาเกิดความรู้ เรียกนาเมียนปัญหาเจริญแก้บ้านเฮบ้านปัญญาเจริญนี่คือ จุดประสงค์ของที่ธรรมาบานสูตรเงินญาติโยมบันสดับทามาเคยปัญหาปัญหาก็สู้เด้อ มาโยมผ่านบ้านโยมหนึ่งเก่งปัญญาโยมก็หนึ่งต้องเต้นมาระดับเรื่องของปัญญาไม่เรื่องของศรัทธาแต่เรื่องบางอย่างเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะสำหรับ ใน เส้นกันนะญาติโยมรวมหมดเทบอลนะหลังจากถวายลง น้อยกันโดยจำนวนปัจจัยประปิลเปื้อน มารวยหาสปรำนะประปิลเปื้อนมารวยหาสปรำ สุดท้ายนี้บนกระซองที่ญาติโยมบันมาตั้งจัดเธอกันนี้ก็มารวมเนี่ยกันดบะเดชะพลวะปัจจัย จูนหน่อย วิญญาณบรรพบุรุษวิญญาณแม่เอาวิญญาณตายายวิญญาณครูบาอาจารย์นะครบอย่างวิญญาณเทียนวิญญาณทิพย์วิญญาณเทวดาอารักษ์สรรพสัตว์นะพรหมโพธิสัตว์บรรอนุโมทนาครบเนียเทินและบรรกษัตริย์บานเทินกันก็จูนต่อดาวญาติโยมครบเนียโยมประสบความสุขความเจริญเมียแต่โยมเองกับเพียงเจริญครบเนียเทิน